หนูท่องแม่8จนกว่าจะได้48แล้วหนูก็ไปบวกกับ1,000ลบ997
หารไม่ใช่เหรอคะ48
ค่ะใช่ค่ะ ส่วนอันนี้ลบเหรออันนี้บวก
ตอบ9ค่ะ
อันนี้ได้3อันนี้ได
อื้ ม
6 8 48ใช่ไหม8 8 64 8 5 40 8 6 6บวก3ได้9น้องแบมตอบถูกค่ะ ถัดมาข้อ20ค่ะลูก
10 9 9 7 6
<laughs>
ไป อย่ายุ่ง
โหเลขเยอะมากเลยอะ7 4 8 2อะไรนะดินสอคุณครูชัดแจ๋วมากเลยเนาะ <laughs> อันนี้
ทำนะคะ
ค่ะ
เรามา
<laughs> ดูอารมณ์ดีมาก
แป๊บนึงค่ะ
ได้เลยจ้ะ
แป๊บนึง
อย่าตอนเที่ยงค่อย
ตามที่
<laughs> 6 ลบ 2ใช่ไหมลูก 9ลบ6 9 7 6ลบ4 8 2มาบวกกับ42หาร7
ตอบ500ค่ะ
โอเค6 6ลบ2เหลือ4 7ลบ8เหลือ17ลบ8เหลือ9อันนี้เหลือ8 8ลบ4เหลือ4 4 9 4 42หาร7ได้6เนาะ6 7 42ใช่เลยค่ะตอบ500เยี่ยมมากค่ะ